สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุบอนเนาะค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ได้กลับมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วค่ะอีกแล้วค่ะ วันนี้ยายเพ็ญสิผัดถั่วลันเตาเด้อค่ะเด้อถั่วลันเตาใส่ลูกชิ้นหมูเด้อค่ะทุกคน นะทำมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะ ขั้นตอนต่อมายายเพ็ญก็สิใส่น้ำมันก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมัน นะใส่บ่หลายเด้อค่ะเด้อ ใส่ไม่เยอะ ใส่น้ำมันลงไปผัดก่อน กะวัน น้ำมันเดือดเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิใส่ พริกลงไป เนาะค่ะ ใส่พริกลงไป พริกกระเทียมนะคะ มาใส่ไฟอ่อนนะคะเนาะ ใส่ไฟอ่อน ยายเพ็ญกินเผ็ดเลยค่ะเด้อยายเพ็ญใส่หมดพริกหมดนี่เลยค่ะ ใส่ลงไป เฮ็ดกินอยู่ง่ายๆนี่แหละค่ะ มาใส่ ครัวสามี เนาะค่ะมื้อนี้ เสียงดังเด้อค่ะเด้อ ดูดกิน ควนอาหารออก ผัดพริก กระเทียมให้หอมเนาะค่ะเนาะ ให้หอมให้เข้ากันก่อนเนาะค่ะ ก็ว่า พริกกับกระเทียมหอมแล้วก็ ใส่ นี่ลงไปผัดเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูลูก บ่แม่นน้อยๆอย่าเพ่นพาออกพากลางเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบ่เข้าพริกเข้าเกลือเนาะค่ะเนาะ พาไปเลย ผัดไปเลยค่ะ มื้อนี้เฮ็ดเมนูแบบ อีหยังที่อยู่ในตู้เย็นมีอะ <laughs> เอามาเฮ็ดเลยเด้อค่ะนี่ อะไรในตู้เย็นมีเราเอามาทำมีลูกชิ้นหมู ที่จริงยายเพ็ญก็อยากใส่ลูกชิ้นปลามากกว่าเนาะค่ะบ่มีเนาะค่ะมีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูเอ็นพอดีพอดีเลยค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ให้ ให้กะว่า ลูกชิ้นเฮาสุก จักหน่อยค่ะ เป็นเหยาะน้ำใส่น้อยนึงนะคะเด้อ บ่ให้แห้งเกินไป กะว่าลูกชิ้น สุกจักหน่อยเป็นจั่งสิใส่ถั่วเนาะค่ะ เมนูยายเพ็ญมื้อนี้ง่ายๆเด้อค่ะเด้อ ง่ายๆกินกับข้าวสวยข้าวเจ้าร้อนๆ กลิ่นหอมกลิ่นกระเทียมโอ้หอมเลยค่ะทุกคน หอมค่ะ หอมหอมมากๆ กินหมูง่ายๆ ต่อมายายเพ็ญก็จะใส่ถั่วลงไปเลยเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปหมดนี่เลยใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ก็ไม่ได้หน่วยเลยค่ะทุกคน ถั่วลันเตา เป็นกะสิปรุงนี่เลยค่ะเด้อ ผง ปรุงรส นิดหน่อย ใส่ไฟอ่อนเนี่ยค่ะผ่อนไฟลงจักหน่อย ซอสหอยนางรม นิดหน่อย ซีอิ๊วขาว ผัดเลยค่ะ หอมห่วยๆเลยค่ะทุกคน ปรุงแบบตามใจชอบเลยเด้อค่ะเด้อ ตามใจชอบว่าอ่า กะเอาแล้วค่ะ ตามใจชอบ เป็นเพิ่มไฟนิดหน่อย เป็นตาแซ่บเลยค่ะทุกคน ผัดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ กะว่าให้ถั่วของเราอ่าสุกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเสร็จเด้ค่ะทุกคน เมนูยายเพ็ญเฮ็ดบ่ยากนะคะกินอยู่ง่ายๆนี่ล่ะยายเพ็ญก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะสู่ครอบครัวกินถั่วลันเตาเป็นตาแซ่บเลยค่ะทุกคนอ่าอร่อยมาก ง่ายๆสไตล์ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกกินอยู่ง่ายๆสามียายเพ็ญเรากินเผ็ดได้นิดหน่อยค่ะทุกคนประมาณนี้กินได้เลยค่ะแล้วเป็นคนที่เอ่อมักลาบหมูเนาะค่ะเนาะสามียายเพ็ญมักลาบหมูยายเพ็ญน่ะแรกๆยายเพ็ญก็สิปรุงปรุงแบบแยกไปค่ะปรุงแบบบ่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 เผ็ดเลยค่ะซะก่อนแล้วก็แบ่งออกให้สามีหลังจากนั้นยายเพ็ญก็มาปรุงคือปรุงเผ็ดใหม่ <laughs> พอหลังๆมาเราเป็นคนมักลาบหมูเนาะค่ะเนาะผัดลาบหมูเอ้ยลาบหมูให้กินบ่อยๆเอาไปเอามาที่ยายเพ็ญแยกๆอ่ะบ่มักเลยค่ะทุกคนมักกินอันที่เขาเป็นเผ็ดไหมค่ะมักกินเผ็ดเพราะว่ายายเพ็ญบอกว่าลาบหมูเนาะถ้ายายเพ็ญลาบหมูเนี่ยก็สิออกเผ็ดนิดหน่อยถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเราก็ว่าแม่นอีหลีแล้วว่าไม่เผ็ดไม่อร่อย <laughs> เอาไปเอามากินเผ็ดได้น้ำยายเพ็ญเสียบไปค่ะทุกคนกับถั่วลันเตายายเพ็ญผัดให้กะว่าให้ถั่วเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนสีนะคะซึ่งบ่ให้แบบว่าเปลี่ยนสีจนแบบกลายสีเขียวบ่มีบ่เอาเลยค่ะต้องให้ยังคงความสีเขียวอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายเพ็ญบ่มักให้ผักสุกสุกจนอันนี้เกินไป มื้อนี้บ่มีพริกหวานค่ะทุกคน ปกติยายเพ็ญนี่มักใส่พริกหวานผสมผสานไป เฮาบ่มีพริกหวาน เอาแบบง่ายๆเลยค่ะ ผัดเท่าที่ เท่าที่มีเนาะค่ะเนาะ อีหยังมีก็เอามาใส่ ยายเพ็ญสิมักใส่พริกหวานแหน่ หอมหัวใหญ่แหน่ หอมหัวใหญ่เฮาก็บ่มีค่ะ เฮ็ด เฮ็ดเท่าที่มี สุกเลยเด้อค่ะทุกคน ยายเพ็ญก็สิปิดแก๊สเนาะค่ะเนาะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ชิม ชิมสักหน่อย อืม พอดีเลยค่ะทุกคน แซ่บ เอาใส่นี่เลยเนาะค่ะเนาะ ใส่ถาดนี่เลย บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ เยอะมาก เยอะเยอะเยอะ เทลงไปเลย โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ผัดถั่วลันเตาใส่ลูกชิ้นหมูยายเพ็ญก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาสวยงามค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะทุกคน เป็นตาแซ่บมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะค่ะเนาะ เข้ากันเข้ากันค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มาแซ่บๆนำกัน คลิปนี้ยายเพ็ญกะทักทายพี่ทักทายน้องกับเมนูนี่แหละค่ะ เมนูผัดถั่วลันเตาใส่ลูกชิ้นหมูค่ะ ง่ายๆ สูตรสไตล์ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกนี่แหละค่ะ กินอยู่ง่ายๆนี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกล ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความสดชื่นเบิกบานเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ